ไอ้เวลาที่เราเรียนเรื่องจำนวนเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของการมากกว่าน้อยกว่าถูกปะอย่างเช่นถ้าฉันมีตัง2บาทแล้วก็เธอมีตัง3บาทจะได้ว่าฉันมีตังน้อยกว่าเธอใช่ปะ2น้อยกว่า3ในเรื่องเซตเนี่ยก็จะมี concept ที่มันคล้ายๆกันอยู่แต่ว่ามันจะไม่ใช่เป็นการมากกว่าน้อยกว่าแล้วเราจะเรียกว่ามันเป็นสับเซตแทน สัญลักษณ์ที่ใช้มันก็จะต่างกันอยู่นิดนึงเราจะไม่ใช้สัญลักษณ์น้อยกว่าแหลมๆแบบนี้เราจะใช้สัญลักษณ์คล้ายๆกันเดิมนี่แหละแต่ว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์แบบโค้งๆแทน จะเป็นน้อยกว่าแต่เป็นสัญลักษณ์แบบตีโค้งไปเดี๋ยวผมยกตัวอย่างง่ายๆดูอย่างนี้เลยนะสมมุติว่ามีคนคนหนึ่งมาโมให้เพื่อนฟังบอกว่าอุ๊ยที่บ้านเราเนี่ยนะบ้านเรามีโน้ตบุ๊ก แล้วบ้านเราก็มี PlayStation ด้วย อ่ะโอเคมีชาวบ้านมาโมให้เพื่อนฟังอย่างนี้ มีอีกคนนึงฟังอยู่อีกคนนึงก็สวนกลับไปเลยอ๋อเหรอบ้านเธอมีอันนี้เหรอบ้านเราก็มีเหมือนกันนะบ้านเราเนี่ยมีโน้ตบุ๊ก บ้านเรามี PlayStation แล้วก็บ้านเรามีเครื่องบินด้วย ไอ้คนแรกฟังแล้วเป็นไงคนแรกฟังแล้วก็งืดไปเลยสิอะไรที่ฉันมีเธอก็มีอะไรที่เรามีเขาก็มีสถานการณ์แบบนี้ในทางเซตเราจะเรียกว่ามันเป็นสับเซตกันนะครับอย่างถ้าผมตั้งชื่ออันนี้นะอันนี้เป็นเซต A เซต A เป็นของที่เรามีโน้ตบุ๊กแล้วก็มี PlayStation ตั้งชื่ออันนี้เป็นเซต B นะ B เป็นของที่เขามี โน้ตบุ๊กมี PlayStation แล้วก็มีเครื่องบินเราจะได้ว่า A อันนี้เป็นสับเซตของ B สัญลักษณ์ก็จะเป็นไอ้น้อยกว่าแบบโค้งๆอย่างนี้นะ A เป็นสับเซตของ B แต่ concept ก็คืออย่างที่บอกนะครับมันจะคล้ายๆกับการน้อยกว่าตอนที่เราเรียนเรื่องจำนวนธรรมดาแล้วแหละแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเหมือนน้อยกว่าในเชิงที่ว่าอะไรที่เรามีเขาก็มี A เป็นสับเซตของ B เพราะว่าอะไรที่ A มีฉันมีโน้ตบุ๊กใช่ไหมเธอก็มีเหมือนกันฉันมี PlayStation ใช่ไหมเธอก็มีเหมือนกันอะไรที่ฉันมีเธอก็มีอันนี้เราจะได้ว่าเซต A เนี่ยเป็นสับเซตของเซต B อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง part แรกในตัวอย่างอันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะไอตัวอย่างอันเนี้ยมันบอกว่าจากเซต A และ B ที่กำหนดให้เนี่ย A เป็นสับเซตของ B หรือไม่แล้วก็ B เป็นสับเซตของ A หรือไม่ อะไรที่เรามีเขาก็มีฉันมีโน้ตบุ๊กแต่เธอก็มีเหมือนกันฉันมี PlayStation แต่เธอก็มีเหมือนกันในสถานการณ์แบบเนี้ยจะถือว่า A มีน้อยกว่า B ถูกป่ะเราจะเรียกว่า A เป็นสับเซตของ B สัญลักษณ์ของการเป็นสับเซตก็จะคล้ายๆกับการน้อยกว่าแต่ว่ามันจะเป็นน้อยกว่าแบบโค้งๆแทนแต่ว่า A เป็นสับเซต ของ B เป็นอย่างนี้ไป ทีนี้มาดูตัวอย่างถัดมาอันนี้ต่อ อีกวันนึง A กลับมาใหม่ A บอกว่าที่บ้านฉันน่ะก็มีสระว่ายน้ำเหมือนกันเมื่อวานเพิ่งทำเสร็จทีนี้เรามาลองดู A บอกว่าฉันมีโน้ตบุ๊กใช่ไหมล่ะแต่เธอก็มีเหมือนกันนี่นะฉันมี PlayStation เธอก็มีเหมือนกันนี่นะแต่ว่าฉันมีสระว่ายน้ำด้วยฉันมีสระว่ายน้ำที่บ้านเธอไม่มีเป็นยังไงล่ะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีสถานการณ์แบบนี้นะครับ เรามีของอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาไม่มี เราจะถือว่าไอ้เซต A อันเนี้ยไม่ได้เป็นสับเซตของ B แล้ว ฉันมีของอยู่ ฉันมีของที่เธอไม่มี ในสถานการณ์แบบเนี้ยผมก็จะเรียกว่า A อ่ะไม่ได้เป็นสับเซตของ B เพราะว่าเรามีของที่เขาไม่มีถูกปะก็จะเรียกว่า A ไม่ได้เป็นสับเซตของ B สัญลักษณ์ของการไม่ได้เป็นสับเซตก็จะสัญลักษณ์เดียวกับสับเซตนี่แหละแต่ก็จะขีดค่าไปแบบนี้ ก็จะอ่านว่า A ไม่ได้เป็นสับเซตของ B นะครับ เพราะว่า A มีสิ่งของที่ B ไม่มีอยู่ ทีนี้ถ้าดูจากมุมมองของ B มั่งก็เหมือนกันนะ B มีโน้ตบุ๊กโอเคแต่ A ก็มีใช่ไหมล่ะ B มี PlayStation แต่ A ก็มีใช่ไหมล่ะ แต่ว่านี่ฉันมีเครื่องบินด้วย ฉันมีเครื่องบินที่บ้านเธอไม่มี อันเนี้ยก็จะได้ว่า B ก็ไม่ได้เป็นสับเซตของ A เหมือนกัน เพราะว่า B มีของอยู่อย่างหนึ่ง B มีเครื่องบินที่ A ไม่มี อันนี้ในสถานการณ์แบบนี้ผมก็จะเรียกว่า B เนี่ยก็ไม่ได้เป็นสับเซตของ A เหมือนกัน เหมือนกับว่าบ้าน A บ้าน B สองบ้านนี้มันกินกันไม่ลง ฉันมีของที่บ้านเธอไม่มี และเธอก็มีของที่บ้านฉันไม่มีเหมือนกัน ไม่มีใครมีน้อยกว่าใคร เปรียบเทียบกันไม่ได้ว่าอย่างนี้เนาะ ทีนี้มาดูตัวอย่างถัดมาต่อ อันนี้ A มีโน้ตบุ๊ก ฉันมีโน้ตบุ๊กเธอมีไหมอ่ะบ้านเธอก็มีเหมือนกัน ฉันมี PlayStation บ้านเธอมีไหมบ้านเธอก็มีเหมือนกัน ฉันมีสระว่ายน้ำบ้านเธอมีไหมบ้านเธอก็มีเหมือนกัน ในสถานการณ์แบบนี้อะไรที่ฉันมีเธอก็มี เราก็จะได้ว่า A เนี่ยเป็นสับเซตของ B นะครับ A เป็นสับเซตของ B เนาะ ทีนี้แต่ถ้าดูมุมกลับกันล่ะ ถ้าดูจากมุมมองของบ้าน B มั่ง B ก็จะมองรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันมี PlayStation แต่บ้านเธอก็มี ฉันมีสระว่ายน้ำบ้านเธอก็มี ฉันมีโน้ตบุ๊กบ้านเธอก็มีเหมือนกัน จะได้ว่าไอ้เซต B อันเนี้ยก็เป็นสับเซตของเซต A เหมือนกัน ซึ่งตัวอย่างอันนี้ถ้าดูดีๆนะครับ ที่จริงแล้วอ่ะไอ้เซต2เซตเนี้ยมันเป็นเซตเดียวกันนี่หว่า เพราะว่าอย่าลืมนะครับ เวลาเราเขียนเซตเราสามารถสลับตำแหน่งของสมาชิกได้นะ อันนี้มีโน้ตบุ๊ก PlayStation สระว่ายน้ำใช่ป่ะ อันนี้ก็มีโน้ตบุ๊กมี PlayStation มีสระว่ายน้ำจริงๆแล้วเซต B เซต A เซต A กับเซต B อันเนี้ยมันเป็นเซตเดียวกันนี่นะ ผมจะได้ว่าที่จริงแล้วอ่ะ A กับ B มันเท่ากันด้วยซ้ำแล้วก็อันนี้เป็นจริงเสมอนะครับ เซต2เซตเท่ากัน เซต A เท่ากับเซต B ก็ต่อเมื่อ A เนี่ยเป็นสับเซตของ B ก็คืออะไรที่ A มี B ก็มี แล้วก็ B เป็นสับเซตของ A อะไรที่ B มีเนี่ย A ก็มีด้วย ปิงโอเค อันนี้ก็ได้เป็นหลักการมาอย่างหนึ่งเซต2เซตเท่ากัน ถ้าหากว่าอะไรที่เซตแรกมีเซตหลังก็มีอะไรที่เซตหลังมีเซตแรกก็มีนี่ก็คือสมาชิกมันเท่ากันทุกตัวว่างั้นเถอะอ่ะมาดูตัวอย่างถัดมาต่อเลยเนาะอันนี้ A เป็น A มีสมาชิกเป็น 1 2 3 B มีสมาชิกเป็น 1 ตัวเดียวก็ตรงไปตรงมานะครับ อะไรที่ฉันมีเลข 1 ตัวเดียว ซึ่งเธอก็มีได้ว่า B เนี่ยเป็นสับเซตของ A ไป อ่ะอันถัดมาต่อ อันนี้ A เป็นเซตของ 1 2 3 เหมือนเดิม B เป็นเซตของจำนวนเต็มระหว่าง 1 ถึง 5 อันเนี้ยถ้าผมเขียนแบบแจกแจงสมาชิกดูนะ มันก็จะมีเซตของ 1 2 3 4 5 ใช่ป่ะ อันนี้เป็นจำนวนเต็มระหว่าง 1 ถึง 5 และ ซึ่งดูก็เห็นนะครับว่าเซต B อันนี้มันใหญ่กว่าเซต A เนาะ A ที่มันมี 1 B เขาก็มี A มี 2 เขาก็มี A มี 3 เขาก็มี แล้วก็เลยจะได้ว่า A เนี่ยเป็นสับเซตของ B ไป A เป็นสับเซตของ B เนาะ อ่ะตัวอย่างถัดมาอันนี้ A เป็นเซต1 2 3 B เป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนนับ โดยที่อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมอ่านแบบภาษาคนไปเลยนะ B เป็นเซตของ x ที่เป็นจำนวนนับ โดยที่ x เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ 3จำนวนนับที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 มีอะไรบ้างล่ะจำนวนนับที่น้อยกว่าเท่ากับ 3 ก็มี 3 ตัวเนาะมี 1 2 3โอเค2เซตนี้แปลว่าที่จริงแล้วมันเป็นเซตเดียวกันมันเท่ากันนี่นะผมจะได้ว่า A เป็นสับเซตของ B แล้วก็ B เป็นสับเซตของ A ด้วยเหมือนกัน ก็โอเคนะครับอ่ะตัวอย่างสุดท้ายอันนี้เนาะ A เป็นเซตของเลข 1 2 3 เหมือนเดิม B เป็นเซตของ 1 แล้วก็ 2 เมื่อไรก็แล้วแต่ที่เรามีเซต2เซตมาแบบนี้มันจะเริ่มงงขึ้นมานิดหนึ่งและความยากมันจะ level up ขึ้นมา step หนึ่งสังเกตนะครับว่าสิ่งที่ A มีมี 3 อย่างคือเลข 1 เลข 2 เลข 3 สิ่งที่ B มีคือเป็นเซตของ 1 แล้วก็เลข 2 ไอ้เลข 1 ตรงเนี้ยกับเซตของ 1 ตรงนี้ เราจะนับว่ามันไม่เหมือนกันเราจะนับว่ามันแตกต่างกันนะครับ อันนี้เหมือนกับว่ามี 1 แก้ผ้าเดินมาเฉยๆ อันนี้เหมือนกับว่ามี 1 อยู่ในกล่องยังมีกล่องอะไรบังอะไรได้นิดนึงอยู่นะ ผมจะถือว่าไอ้เซตของ 1 กับเลข 1 โดดๆ อันนี้เป็นคนละอย่างกัน ดังนั้นเซต A กับเซต B อันนี้มันก็กินกันไม่ลงนะครับ A ไม่ใช่สับเซตของ B เพราะว่าฉันมี 1เนี่ยบ้านเธอไม่มีบ้านเธอมี 1 อยู่ในกล่องถือเป็นคนละอย่างกัน บ้านฉันมี 3 ซึ่งเธอก็ไม่มี <coughs> ก็ได้ว่า A ไม่ได้เป็นสับเซตของ B จาก B ก็เหมือนกัน B ก็ไม่ได้เป็นสับเซตของ A นะครับเพราะว่าฉันมี 1 อยู่ในกล่อง ฉันมีเซตของ 1 อยู่ที่ A ไม่มี อย่างในตัวอย่างสุดท้ายอันนี้ผมก็จะได้ว่า A เนี่ยไม่ได้เป็นสับเซตของ B แล้ว B เนี่ยก็ไม่ได้เป็นสับเซตของ A ด้วยเหมือนกัน อ่ะโอเค ก็จบตัวอย่างอันนี้ไป ทีนี้เดี๋ยวก่อนจะจบเรื่องนี้ผมขอพูดถึงภาษาอังกฤษให้ฟังก่อนนิดนึงนะไอ้คำว่า subset อันเนี้ยภาษาไทยมันจะสะกดเป็น subset ถูกปะไอ้ sub อันนี้ก็จะเหมือนแบบเป็น sub ทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แต่ว่าไอ้คำว่า subset อันเนี้ยที่จริงแล้วมันมาจากภาษาอังกฤษ มันมาจากคำนี้ subset ไอ้ sub อันเนี้ย sub ในภาษาอังกฤษอ่ะมันจะแปลว่ารากศัพท์ของมันนะครับ มันจะแปลว่า <coughs> เป็นอะไรที่เล็กกว่า เป็นอะไรที่ติดตามเขา เป็นอะไรที่เล็กกว่าเขา อย่างเช่นอย่างผมยกตัวอย่างให้ฟังนะคำที่มีรากศัพท์เดียวกับคำว่า sub อันนี้ก็จะมีอย่างเช่นคำว่า submarine Sub อันนี้แปลว่าอยู่ข้างใต้เขาเนาะอยู่ข้างใต้ marine แปลว่าน้ำอยู่ใต้น้ำ submarine ก็เลยแปลว่าเรือดำน้ำหรือว่าคำว่า subscribe subscribe sub แปลว่าอยู่ใต้เขาตามเขาเราไป subscribe เขาใน YouTube ก็เหมือนกับเราไปติดตามเขาเราไปรอดูเขาอะนะครับ ในคำว่า subset ก็รากศัพท์เดียวกันนะ subset แปลว่าเป็นเซตที่เล็กกว่าเขา A เป็น subset ของ B ก็แปลว่าเซต A อันเนี้ยเป็นเซตที่เล็กกว่าเขาเซต A ตามเขาอยู่ อันนี้ก็เป็นที่มาของคำว่า subset ไปนะครับ